อุ้ย อุ้ยพวกเราเข้ามาทำอะไรกันเนี่ยฮะ ตามแม่เข้ามาในห้องทำไมกันเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลย ทองเพิ่มไปทำน้องนะลูกทองเพิ่ม ดูค่ะ พากันตามแม่กิ่งเข้ามาในห้องกันหมดเลย จะไม่ให้เข้าก็ไม่ได้ คนหนึ่งเข้าก็ต้องเข้าตาม เข้ามาแต่ละคนนั่งหน้าตาสลอนเชียว ฮะ ที่นั่งแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะคะ รอกินขนม รอกินขนมเลียค่ะ เด็กๆเขา จะรู้ว่าถ้าได้เข้าห้องแม่แล้วจะได้กินขนมเลียกัน ก็เลยต้องคอยตามติดแม่ไม่ห่าง แม่อยู่ไหนพวกหนูอยู่ด้วยใช่ไหมลูก ฮะแม่อยู่ไหนพวกหนูอยู่ด้วย ใช่ไหมสาวน้อยคนเนี้ยอยากกินมากมายเลยเหรอลูกหืม อยากกินมากมายเลย ค่ะ ทุกรุ่น ตั้งแต่รุ่นนี้ทองเพิ่ม ทองเพิ่มไม่เอาลูกไม่ทำน้องทองเพิ่มชอบเย็บเย็บค่ะทองเพิ่ม ชอบเย็บเย็บแกล้ง อยากเล่นอยากหยอกแต่หยอกไม่เป็น นี่ค่ะตะมุตะมิน้อยของเรา และอย่างนี้จะไม่ให้แม่กิ่งใจอ่อนได้ยังไง ส่วนคนนี้อู้ ว่าไงลูก อ้อนแม่ได้ตลอด ทองหยอดของเรา เนี่ยไม่ว่ารุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่นจิ๋ว รอหมด มาเป้ารอกันหมดเลยไม่ว่ารุ่นไหนๆ แล้วงี้จะให้แม่ใจอ่อนได้ยังไงลูกแม่ว่าจะไม่ให้พวกหนูกินแล้วนะเนี่ย ทำแบบนี้แล้วแม่ก็อดใจอ่อนไม่ได้เนี่ย แต่ละคนสิเนี่ย นั่งตาบ้องแบ้วละห้อย มองแม่กันใหญ่เลย แม่กิ่งเดินไปไหนก็มองตาม ดูสายตาอ้อนวอนของนาง สายตาอ้อนวอนของนางทองหยดอุ้ย ยิ่งคนนี้ค่ะคนนี้ยิ่งอ้อนวอนใหญ่เลยทั้งคอเคลียร์ ทั้งคอเคลียร์ทั้งอ้อนวอน โอ้ย ลูกแม่แต่ละคน เนี่ยค่ะ ก็ต้องใจอ่อนยอมให้เขากิน ถ้าให้คนหนึ่งกินก็ไม่ให้คนหนึ่งก็ไม่ได้อีก ให้ก็ต้องให้ทั้งหมด อยากมากอะลูกฮะ ทองหยดอยากมากมายเลยใช่ไหมลูก อยากกินขนมเหรอลูก ฮะ ทองหยดอยากกินขนมใช่ไหม ตามขึ้นมาอ้อนเหมือนพี่ทองหยอดเหรอลูกฮะ ตามขึ้นมาอ้อนกับพี่ทองหยอด เผื่อแม่จะใจอ่อนไวๆใช่ไหม ความน่ารักของเด็กๆค่ะ